สวัสดีครับ กระผมว่าที่ร้อยตรียอด เหลื่อมศรีจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนจตุรคามสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 4 ในโอกาสนี้นะครับ เรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาตลอดชุมชน คณะกรรมการการศึกษา และก็ผู้ที่จะร่วมการทอดผ้าป่า เพื่อการศึกษาครบรอบ 58 ปี โรงเรียนจตุรคามนะครับ ในวันที่ 6 เมษายน ปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งวัตถุประสงค์หลักเลยนะครับของโรงเรียนจตุรคามภายใต้การขับเคลื่อนทิศทางการศึกษาของคณะกรรมการการศึกษาชุมชน และก็คณะครูบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยก็คือต้องการจ้างนะครับครูอัตราจ้าง 1 อัตรา เพื่อที่จะมาเติมเต็มครูในชั้นเรียนให้ครบนะครับทั้งหมด 7 ชั้นเรียน นี่คือเป็นวัตถุประสงค์ของโรงเรียนจตุรคามสามัคคี ที่จะพัฒนาศักยภาพของโรงเรียนขนาดเล็กสู่ความเป็นเลิศในอนาคตนะครับ เป็นวิสัยทัศน์ของผมเองที่จะขับเคลื่อนทิศทางการศึกษาตลอดจนแนวทางในการพัฒนาการศึกษาไปด้วยกัน ก็ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ ตลอดจนผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งผู้นำชุมชน แล้วก็ในส่วนของภาครัฐและเอกชนเนี่ยเข้ามาเติมเต็มร่วมกันทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในวันที่ 6 เมษายน 2568 ขอขอบคุณมากครับ กำหนดการนะครับในการทอดผ้าป่าในวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 นี่ก็คือเวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีเราจะเริ่มแห่ผ้าป่านะครับ กองผ้าป่าในส่วนของกลุ่มบ้านกุดโคน และก็ตำบลกุดจิกทั้งสองเส้นทางเข้ามาประจบกันที่โรงเรียนจตุรคาม จากนั้นเราจะเริ่มทอดเวลา 10 นาฬิกา 9 นาที เพื่อเป็นคณะผ้าป่าที่จะทอดนะครับร่วมกันของผู้มีจิตศรัทธา จากนั้นเราก็จะร่วมถวายจตุปัจจัยไทยทาน แล้วก็ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เวลา 11 นาฬิกา 9 นาที นี่คือเป็นกำหนดการของโรงเรียนจตุรคามสามัคคีในการทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ ซึ่งสามารถติดต่อนะครับสอบถามในส่วนของผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ เบอร์โทรในการติดต่อก็คือ 090 240 0049 ท่านผู้อำนวยการยอด เหลื่อมศรีจันทร์ครับ ติดต่อสอบถามคุณครูละอองดาวนะครับ ที่สามารถที่จะสอบถามในรายละเอียดเรื่องของการทอดผ้าป่าได้ก็คือผ่านเบอร์โทร 093 364 2161 และคุณติดต่อสอบถามคุณครูทิพวรรณนะครับ เบอร์ติดต่อ 087 858 6135 ท่านสามารถนะครับร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารออมสิน ชื่อบัญชีรายได้สถานศึกษา โรงเรียนจตุรคามสามัคคี เลขที่บัญชี 020440833539 ได้เลยนะครับ